ให้เรารับพระคุณ ฮีบรูบทที่ 12 ข้อที่ 28 ในทุกๆวันเราจำเป็นต้องรับพระคุณ เพื่อช่วยเราในการต่อสู้กับปัญหา และความทุกข์โศก เพื่อทำให้ชีวิตเราเป็นพรแก่ผู้อื่น เพื่อทำให้เราสามารถอดทนจนถึงที่สุดปลาย ด้วยความมั่นใจและความชื่นชมยินดี พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งพระคุณทั้งสิ้น พระเยซูบริบูรณ์ด้วยพระคุณ และพระองค์ให้พระคุณมากขึ้นอีก พระคุณของพระองค์เพียงพอสำหรับเรา แต่หากปราศจากพระคุณแล้ว ชีวิตของเราก็ไร้ประโยชน์ ขอให้เรามองดูพระเยซู เพื่อจะได้รับพระคุณ ที่จะให้กำลังแก่เรา ที่จะทำให้เราบริสุทธิ์ และเป็นคนที่ใช้การได้ อย่าพยายามทำสิ่งใดด้วยกำลังของคุณเองเป็นอันขาด จงรับเอาพระคุณจากองค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อที่คุณจะดำรงชีวิตอยู่ เพื่อเกียรติสิริของพระองค์ และจงกล่าวอ้างถึงสิ่งดีที่คุณทำว่ามีสาเหตุจากพระคุณของพระเจ้า ที่พระองค์ได้ให้แก่คุณเปล่าๆ ขอให้เราเข้ามาใกล้พระบัลลังก์แห่งพระคุณด้วยความมั่นใจ เพื่อเราจะได้รับพระเมตตา และจะพบพระคุณที่จะช่วยเหลือเรา เมื่อถึงคราวจำเป็น ฮีบรูบทที่ 4 ข้อที่ 16 ข้าแต่พระเจ้า อาการสำคัญที่ข้ามาเข้าเฝ้า คือความรักของข้าช่างอ่อนแอ และจืดจาง แต่ข้ารักพระองค์ และเทิดทูนพระองค์ โอ้ ข้าขอพระคุณเพื่อข้าจะรัก พระองค์มากขึ้น